เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เตรียมริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาวที่ หกสิบห้า เซนติเมตร ตัดให้ปลายแหลมทั้งสองด้าน หลังจากนั้นเราก็จะมาพับริบบิ้นนะคะ ตัวนี้ประหยัดริบบิ้นค่ะ ใช้ริบบิ้นไม่เยอะ พับให้เหลือด้านหนึ่งยาวกว่าประมาณ สาม เซนติเมตรแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเนาะเราก็กดให้เป็นรอยพับไว้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ กดให้เป็นรอยพับไว้ได้แล้ว หลังจากนั้นก็กลับด้านที่ยาวกว่าขึ้นมาไว้ด้านบน ในขั้นตอนถัดไปก็จะทำฐานสี่ค่ะ เตรียมริบบิ้นเส้นที่หนึ่งทางซ้ายมือเส้นที่สองทางขวามือนะคะ แล้วเอาริบบิ้นเส้นที่สองค่ะ คล้องเข้าไปในเส้นที่หนึ่ง แบบนี้นะ คล้องเข้าไปแบบนี้ แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะ อย่าลืมนะคะ ให้ด้านที่ยาวกว่าอยู่ด้านบนทั้งสี่เส้นนะคะ เส้นที่สามค่ะ ตรงรอยพับนำมาคล้องริบบิ้นเส้นที่สองไว้แบบนี้ และเส้นสุดท้ายเส้นที่สี่ค่ะ ทำเป็นห่วงตรงรอยพับนะคะ หลังจากนั้นก็สอดเข้าไปในห่วงของริบบิ้นเส้นที่หนึ่งแบบนี้ หลังจากนั้นล้วงเข้าตรงกลางค่ะ เพื่อควักเอาปลายริบบิ้นเส้นที่สามเข้ามาไว้ตรงกลางแบบนี้นะคะ แบบนี้ ดึงให้กระชับ ขั้นตอนถัดไปแยกริบบิ้นให้เป็นแปดเส้นค่ะ วิธีการง่ายๆเลยนะคะ จับริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านบนฝั่งขวานี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นมาแบบนี้ เป็นเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองเป็นเส้นนี้นะคะ แล้วพับเฉียงทับลงมาแบบนี้ เส้นที่สามต้องเป็นซ้ายมือค่ะ แบบนี้นะ สุดท้ายด้านล่างค่ะ พับเฉียงขึ้นไป แต่ว่าปลายริบบิ้นสอดเข้าไปใต้ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งนะคะ สอดลอดไปเลยค่ะ หลังจากนั้น หลังจากนั้นนะคะ ดึงให้กระชับแล้วกดให้เป็นรอยพับไว้ วางลงค่ะ เพื่อง่ายต่อการจับริบบิ้นจับขึ้นมาก่อนหนึ่งเส้นแบบนี้นะ
โค้งขึ้นมาก่อนหนึ่งเส้นค่ะ เส้นถัดมาหยิบทางขวานะคะ ไขว้ทับขึ้นมาด้านบน และเส้นถัดไปค่ะ โค้งไขว้ทับขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะ เส้นที่สี่ค่ะ โค้งไขว้ทับขึ้นมา พอด้านบนไขว้ทับกันอยู่เส้นจับเส้นด้านในสุดนะคะ วางลงระหว่างด้านบนกับด้านล่างนี้เนาะ หลังจากนั้นจับเส้นด้านล่างเส้นถัดไปเลยค่ะ โค้งไขว้ทับขึ้นมา แล้วหยิบเส้นที่อยู่ด้านในวางลง หยิบเส้นด้านล่างเส้นถัดไป โค้งไขว้ทับขึ้นมาด้านบน พอด้านบนมีสี่จับเส้นด้านในวางลงนะคะ จับเส้นด้านล่างเส้นถัดไป โค้งไขว้ทับขึ้นมาแบบนี้ เราก็จะทำแบบเดียวกันจนริบบิ้นด้านล่างหมดนะคะ แบบนี้ค่ะ พอมีสี่แล้วก็วางลงแบบนี้ ด้านล่างจะเป็นห่วงแล้วนะคะ เราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมานิดหน่อยเพื่อให้ง่ายต่อการสอด ทำเหมือนส้มนะคะ โดยวิธีการข้ามริบบิ้นสามเส้น เริ่มเส้นที่ที่นิ้วโป้งไปนิดนับหนีบไว้นะ แล้วก็นับไปอีกสามเส้น กันค่ะ แล้วสอดลอดเข้าไปใต้ริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านในสุดเส้นนี้ก็คือเส้นแรกที่เราทำการโค้งข้ามสามนั่นเองนะคะ เส้นถัดมาสอดไปเส้นที่หนึ่งและเส้นที่สองค่ะ ลอดสองเส้นนะคะ ปลายริบบิ้นเรียงกันออกมาแบบนี้ค่ะ และเส้นสุดท้ายค่ะ ลอดเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง และเส้นที่สามนะคะ สอดไปที่เดียวกันค่ะ แต่เบี่ยงลอดริบบิ้นสามเส้นแบบนี้นะ เห็นไหมคะ ลอดสามเส้น ปลายริบบิ้นเรียงกันออกมาแบบนี้ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ กลับด้านมาอีกฝั่งหนึ่งเลยค่ะ แล้วดึงให้กระชับ ในขั้นตอนถัดไปนะคะ สอดเก็บริบบิ้นค่ะ เพื่อที่จะเปิดด้านนี้ให้เป็นด้านล่างของดอกนะคะ เพราะว่าเราจะสามารถใส่เหรียญทีหลังได้ หรือท่านไหนนำประกอบเป็นไม้กระถินไม้เสียบธนบัตรได้เช่นกันนะคะ นี่ค่ะ สอดเก็บแบบนี้นะคะ สอดลอดไปตามแนวโดยลอดริบบิ้นสามเส้นค่ะ เราก็จะทำแบบเดียวกันให้ครบทั้งแปดเส้นเลยนะคะ พอสอดครบแล้วและดึงกระชับเรียบร้อยแล้ว ในขั้นตอนถัดไปเราจะกลับด้านมาฝั่งนี้ค่ะ ในขั้นตอนถัดไปนะคะ เราจะทำเกสรด้านในกันค่ะ เราเริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ ทำง่ายๆ ทำเหมือนเกสรของดอกบัวสวรรค์นะคะ บิดริบบิ้นลงหนึ่งครั้งแบบนี้นะ บิดลงหนึ่งครั้งแบบนี้ แล้วก็บิดลงอีกหนึ่งครั้งนะคะ กะตรงนี้ให้สามารถสอดริบบิ้นเบอร์สองได้เช่นกันนะคะ นี่ตรงนี้นะ หลังจากนั้นก็บิดลงอีกหนึ่งครั้ง แบบนี้นะคะ สำหรับริบบิ้นตัวนี้เป็นริบบิ้นตาเพชรนะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำแล้วกดให้เป็นรอยพับ อาจจะดูเหมือนริบบิ้นหักนะคะ ฉะนั้นเราจะไม่กดให้เป็นรอยพับดีกว่า แต่ทำออกมาแล้วสวยงามมากเลยนะคะ นี่ค่ะ แม่นิดลองกดดูสองกลีบก็จะเป็นเหมือนรอยหักนะคะ บิดลงและบิดลงแล้วสอดค่ะ สอดเส้นถัดจากเส้นที่เราหยิบนะคะ จะได้ประมาณนี้นะ ทำเหมือนกันให้ครบทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เส้นสุดท้ายแล้วนะคะ สอดเข้าไปลึกๆค่ะ ใต้กลีบที่หนึ่งเนาะ ริบบิ้นเส้นที่เป็นผลส้มนะคะ ที่เราสอดกันค่ะ ดึงมาให้กระชับค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้สวยงามน่ารักมากแล้วนะคะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะกลับด้านมาค่ะ มาแล้วสอดเก็บอีกทีนึงนะคะ ทำไปให้ครบทั้งแปดเส้นเลยค่ะ สำหรับท่านไหนที่เข้ามาดูคลิปของแม่นิดนะคะ ถ้าชื่นชอบผลงานอย่าลืมกดติดตามหรือว่ากด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนด้วยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ สามารถคอมเมนต์ติชมหรือว่าส่งกำลังใจให้แม่นิดได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะคะ สอดให้ครบทั้งแปดเส้นค่ะ ตัวนี้ริบบิ้นเนื้อจะแข็งทำออกมาแล้วง่าย ทำง่ายและสวยด้วยนะคะ ไม่นิ่มจนเกินไป แบบนี้ค่ะ ได้หน้าตาแบบนี้นะ ในรอบนี้แม่นิดตัดริบบิ้นมาเผื่อนะ แม่นิดเผื่อสำหรับท่านไหนที่เป็นริบบิ้นหนากว่า อาจจะเหลือน้อยหรือไม่พอ แต่ถ้าท่านไหนริบบิ้นที่เป็นเนื้อบางนะคะ ลดจำนวนลง ลดจำนวน ลดจำนวนความยาวลง ประมาณสักสี่เซนติเมตรก็จะเหลือริบบิ้นพอดีนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ ในขั้นตอนถัดไปนะคะ เราจะนำริบบิ้นเข้ามาตกแต่งอีกแปดเส้นนะคะ เป็นเบอร์สองที่ความยาว สิบเก้า เซนติเมตร ถ้าจะให้ดีให้ใช้ริบบิ้นตราเดียวกันนะคะ เบอร์เดียวกัน ยี่ห้อเดียวกันนะคะ พอได้แบบนี้เราก็สอดค่ะ สอดมุมไหนก่อนก็ได้นะคะ นี่สอดลงมาอย่างนี้นะคะ สวนทางลงมา โดยสอดลอดปลายริบบิ้นเส้นที่เราตัดนั่นเองนะคะ สอดเข้าไปด้านใน ปลายริบบิ้นจะไม่ทะลุออกมาด้านนอกนะคะ อันนี้เพิ่มความแน่นกระชับและไม่หลุดง่ายให้กับกลีบชั้นที่สองกันนะคะ ก็จะสอดออกมาหน้าตาแบบนี้ เราก็จะสอดให้ครบทั้งแปดเส้นเลยค่ะ